ฟังด่วน อิชิอิฝึกวิชาเพิ่มเพื่อพาทีมชาติไทยทะยานเอเชีย พร้อมรอชมฟอร์มธนวัฒน์วันนี้ ด้านฟีฟ่าร่วมยินดีมาดามแป้ง ส่วนญี่ปุ่นเตรียมหาโค้ชใหม่แล้ว เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm ช่วงนี้เนี่ยเกรเน่เขามีสินค้าใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมไปติดตามกันได้ที่เพจเกรเน่นะคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับในช่วงแรกไปอัปเดตเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับคุณผู้ชม ก็อย่างที่ทราบนะครับเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่ก็มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในที่สุดเราก็ได้นายกคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยก็เป็นทางฝั่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับได้รับเลือกจากสโมสรสมาชิกด้วยคะแนนขาดลอยถึงหกสิบแปดเสียง ให้ได้เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าก็มีคนในวงการฟุตบอลนะไปแสดงความยินดีกับมาดามแป้งเยอะแยะมากมายนะครับ และเชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลไทยนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยประธานฟีฟ่านะจานนี่อินฟันติโนก็ร่วมแสดงความยินดีกับมาดามแป้งด้วยนะครับได้โพสต์ในโซเชียลนะซึ่งมาดามแป้งก็กลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยทั้งในไทยแล้วก็ในเอเชียนะครับหลังจากที่มาดามแป้งได้เป็นนายกปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการยืนยันชัดเจนว่าได้ทำการต่อสัญญาอิชิอิแน่นอนอยู่ที่ว่าจะเป็นสองปีหรือสองปีครึ่งแต่โอกาสที่จะเป็นสองปีครึ่งสูงมากๆนะครับซึ่งเรื่องนี้เขาคุยกันหมดแล้วเหลือเพียงแค่การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นตอนนี้อิชิอิเรียกได้ว่า ได้ ใส่ใจในการคุมทีมชาติไทยแบบเต็มๆโดยไม่ต้องมีเรื่องอื่นต้องพะวงนะครับได้ทำทีมระยะยาวซึ่งเป็นข้อดีนะกับการที่ให้สัญญาโค้ชระยะยาวสองปีสองปีครึ่งหรือสามปีเนี่ยสำหรับการทำทีมชาติเนี่ยมันส่งผลเขาจะได้วางแผนอนาคตไม่ต้องมา ทำงานต่องานอันนั้นมันไม่ค่อยดีเหมือนช่วงที่ผ่านมาแต่เนี่ยอิชิได้โฟกัสระยะยาวทั้งชุดใหญ่เดี๋ยวอาจจะไปช่วยปรึกษาชุดยูยี่สิบสามอีกเรียกได้ว่าโอ้โหหลังจากนี้เนี่ยอิชิจะมีบทบาทในการพาทีมชาติไทยพัฒนาอย่างแน่นอนตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยเรายังไม่มีโปรแกรมใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งจบเอเชียนคัพแล้วก็ไทยลีกยังไม่เตะแต่อิชิอิเนี่ยผมยืนยันนะว่าเขาทำงานอย่างต่อเนื่องนอกจากจะไปดูฝึกซ้อมของแต่ละสโมสรแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะให้ได้เห็นนักเตะว่าคนนี้ซ้อมยังไง ขยันตั้งใจแค่ไหน และเดี๋ยวจะไปดูฟุตบอลไทยลีกในทุกสัปดาห์สเกาต์ฟอร์มนักเตะไทยมาประดับทีมชาติไทยเหมือนเดิม ล่าสุดนะครับ อิชิอิเนี่ยเขาเข้าไปเติมความรู้ให้กับตัวเองนะครับ เรียกได้ว่าไม่หยุดพัฒนาจริงๆ อิชิอิเนี่ยเขาไปเข้าคอร์สฝึกวิสัยทัศน์ทางจิตใจ Mental Vision Training นะครับ กับกูรูชื่อดังเลย อิชิเข้าไปในครั้งนี้เนี่ยเพื่อจะไปเพิ่มวิชาเรื่องของจิตวิทยามากขึ้น การพูดนักเตะ การปลุกใจนักเตะ ซึ่งมันเป็นสำคัญมากกับฟุตบอลสมัยนี้นะครับ การเข้าไปในครั้งนี้เนี่ย อิชิอิชัดเจนเลยคือเอามาปรับใช้ในการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย เห็นได้ชัดว่าเฮ้ย อิชิอิเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดอย่างแท้จริงนะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าเขาจะเก่ง เขาจะทำทีมชาติไทยดีและในเอเชียนคัพครั้งที่ผ่านมา แต่เขาก็ยังไม่หยุดนิ่ง เดินหน้าต่อนะครับ สิ่งไหนที่มันเป็นความรู้นำมาใช้ทำให้เกิดประโยชน์ในการทำงานของเขาทั้งกับทีมชาติไทยกับการช่วยบอลไทยพัฒนา อิชิอิพร้อมเรียนรู้หมด อันนี้คือสิ่งที่ดีอย่างมากนะครับ เรียกได้ว่าไม่หยุดนิ่ง เดินหน้าต่อ ผมเชื่อว่าอิชิอิเข้าไปเรียนรู้ในจุดนี้เนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของการพูดคุย เรื่องของจิตวิทยา การ ปลุกใจนักเตะ ดีขึ้นแน่นอนนะครับโหเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยฟุตบอลไทยมีแต่เรื่องน่าสนใจนะ มาดามแป้งเป็นนายก อิชิอิทำทีมชาติไทยยาวๆ มุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ทีมชาติไทยเราจะมีกราฟที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวอิชิอิจะไปดูสนามไหนบ้าง แล้วก็จะเรียกนักเตะคนไหนมาติดทีมชาติไทยในการไปเจอเกาหลีใต้ สองนัดในช่วงเดือนมีนาคม รวมไปถึงจะให้คำปรึกษาโค้ชละยังไงกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ที่จะลุยชิงแชมป์เอเชีย โหอีกทัวร์นาเมนต์มีงานให้อิชิอิทำเยอะมากๆ ซึ่งผมได้รับรายงานว่าอิชิอิตื่นเต้น กับ กับทัวร์นาเมนต์ที่จะเจอกับทะกับการพาทีมชาติไทยลุยเอเชียมากๆ และเขาประกาศชัดเขาจะทำทีมชาติไทยไปให้ได้ไกลที่สุดทำสุดความสามารถเลยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของอิชิอิที่มาฝากกัน จากนั้นในวันนี้ฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันแล้วนะครับ คุณผู้ชม เกมที่เราต้องดูเลยคือ เกมที่เมืองทองยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ทูแบงคอกนะครับ แข่งขันในวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ น่าสนใจ เป็นเกมที่เชื่อว่า หลายคนคงคิดถึงฟุตบอลไทยลีก แต่บอกเลยว่าเกมนี้คนที่ถูกจับตามองมากๆก็คือน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ กองกลางดีกรีทีมชาติไทย นี่จะเป็นการลงเล่นให้กับเมืองทองเกมแรกหลังจากย้ายมาอยู่กับเมืองทองตั้งแต่ เลกแรกแล้วใช่ไหมแต่เขาเจอการบาดเจ็บเล่นงานมาตั้งแต่ตอนอยู่เลสเตอร์ก็เจ็บไปปีกว่าซึ่งก็โอ้โหใช้เวลากว่าจะหายกว่าจะกลับมาลงสนามได้นี่นานมากนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ธนวัฒน์พร้อมมากๆและที่จะโชว์ฟอร์ม ให้แฟนฟุตบอลไทยลีกได้เห็นว่าเฮ้ยคุณภาพฝีเท้าของเขาเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงพร้อมโชว์ฟอร์มต่อหน้ามาซาทาดะอิชิอิเพื่อที่จะมีโอกาส comeback กลับไปสู่ทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับธนวัฒน์เปิดใจก็บอกเขาเนี่ยลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องมาแล้วสามนัดมันทำให้เขากระชุ่มกระชวยมากกับการที่ได้กลับสู่สนามฟุตบอลอีกครั้ง รู้ดีว่าแมตช์ กับแบงคอกเป็นแมตช์ที่ยากแล้วก็การแข่งขันจริงกับอุ่นเครื่องมันแตกต่างกันมากทีเดียวแต่ตอนนี้เขารู้สึกมีความสุขมากเขาได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องเต็มๆเก้าสิบนาทีเป็นหนแรกในรอบหลายเดือนดังนั้นเขายืนยันชัดเจนว่าเขาพร้อมที่จะสู้พร้อมพาเมืองทองกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้งพร้อมออกสตาร์ทลงช่วยทีมแบบเต็มที่นะครับนอกจากนี้เขายังบอกว่าสิ่งที่แฟนๆบอลไทยแฟนๆเมืองทองจะ ได้เห็น ตัวเขาเองก็คือความทุ่มเทในสนามเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เมืองทองได้ผลการแข่งขันที่ดีและเชื่อว่าเกมกับแบงคอกจะเป็นเกมที่สนุกก็ฝากแฟนบอลเข้ามาชมมาเชียร์กันให้เต็มสนามเชื่อว่าบรรยากาศที่ทันเดอร์โดมมันจะเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมและจะส่งผลให้ทีมคว้าสามแต้มนะครับโอ้โหรอดูเลยมันแน่นอนนะครับอยากเห็นฟอร์มของน้องกันธนวัฒน์มากๆนะว่าเฮ้ย ระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษระดับที่เล่นยุโรปมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเจ็บไปนานและกลับมาเขาจะช่วยทีมได้ดีแค่ไหนเพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกองกลางที่เป็นความหวังของฟุตบอลไทยรอติดตามวันนี้ไปด้วยกันนะครับถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Pay to Vision Now แล้วก็ สาม บี บี Giga ที วี หนึ่งทุ่มวันนี้หรือใครอยากไปเชียร์ที่สนามก็ไปได้นะผมเนี่ยไปจัดรายการก่อนเกมหลังเกมทาง YouTube แล้วก็ Facebook เมืองทองก็เจอที่สนามก็ติดตามรับชมกันได้นะครับนอกจากดูกันแล้วเนี่ยไปดูวีระเทพที่อยู่กับทีมใหม่อย่างทูแบงคอกว่าจะเล่นแบบไหนดูเมืองทองเลกที่สองนักเตะใหม่ที่เสริมเข้ามาจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนฟอร์มการเล่นจะกลับมาดีได้หรือไม่เป็นเรื่องที่น่าดูมากอ่ะติดตามกันยิ่งถ้าการฟอร์มดีแล้วเข้าตาอิชิอิเนี่ยโอ้โหแต่ธนวัฒน์ต้องกลับมาลงเล่นอย่างต่อเนื่องไม่มีอาการบาดเจ็บก่อนแล้วก็โชว์ฟอร์มให้เห็นว่าเฮ้ยเขาดีพอที่จะติดทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าเขาเจ็บไปนานอาการบาดเจ็บจะไม่ส่งผลกับอะไรธนวัฒน์ต้องพิสูจน์ให้เห็นเดี๋ยวรอดูนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อยมันเป็นเอฟเฟกต์หลังจากที่พวกเขาตกรอบไปไม่ถึงฝันในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพไม่สามารถคว้าแชมป์เอเชียนคัพมาหลายปีแล้วนะครับ ก็พูดได้ไม่เต็มปากและตอนนี้ว่าญี่ปุ่นคือเบอร์หนึ่งของเอเชียเพราะว่าเขาไม่ได้คว้าแชมป์ฟุตบอลเอเชียนคัพมานานมากแล้วเข้าใจป่ะแล้วก็ที่สำคัญคือตอนเนี้ย การที่พวกเขาไม่ได้แชมป์เอเชียนคัพหรือตกรอบเร็วเนี่ยมันสร้างเอฟเฟกต์ให้กับโค้ชอย่างโมริยาสึอย่างมากที่โดนตั้งคำถามโดนวิจารณ์ต่างๆล่าสุดนะครับเพจเจโดราดิกนะเขาไปแปลบทสัมภาษณ์ของ Yahoo ก็เป็นเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังของญี่ปุ่น เขาบอกว่าโมริยาสึ จะได้รับโอกาสในการคุมทีมชาติญี่ปุ่นลุยคัดฟุตบอลโลกอย่างเต็มที่แน่นอน แต่มีข้อแม้ถ้าเกิดโมริยาสึทำทีมแพ้อีกเพียงเกมเดียว เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเฮดโค้ชแน่นอน อันนี้เป็นสื่อญี่ปุ่นรายงานเอง และตอนนี้เขาบอกว่าทีมชาติญี่ปุ่นได้ list รายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ list รายชื่อ โค้ชคนใหม่หากโมริยาสึยังพาญี่ปุ่นโชว์ผลงานได้ไม่ดี เวลาเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์หลักๆ สามคนที่สื่อญี่ปุ่นเลือกเข้ามาคนแรกคือเคนตะฮาเซงาวะ คนนี้ก็เป็นโค้ชระดับท็อปของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ปัจจุบันคุมทีมนาโกย่านะครับ เคยพากัมบะโอซาก้ายิ่งใหญ่กวาดสามแชมป์ในประเทศมาแล้ว คนนี้ก็เป็นโค้ชที่ เล่นรัดกุมดีนะ เคนตะฮาเซงาวะ ส่วนเต็งสองเนี่ยคือโค้ชโทรุโอนิกิจากคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ เขาบอกว่าโทรุโอนิกิเป็นโค้ชญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง พาฟอนตาเล่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ปั้นนักเตะญี่ปุ่นไปเล่นยุโรปสร้างชื่อเสียงมากมาย เขามองว่าคุณสมบัติของโทรุโอนิกิเหมาะสมที่จะเป็นโค้ชทีมชาติญี่ปุ่น แต่ก็ติดอยู่ที่ว่าทั้งโทรุโอนิกิกับฮาเซงาวะมีงานอยู่ที่นาโกย่ากับฟอนตาเล่ แต่ถ้าเกิดโค้ชทำทีมชาติญี่ปุ่นสนใจจริง เขาก็สามารถดึงและผมเชื่อว่าทั้งสองคนก็พร้อม อีกหนึ่งคนที่มีข่าวคือมาซาคุนิยามาโมโตะก็เป็นผู้อำนวยการทีมชาติ เจ เอฟ เอ คนปัจจุบัน ถ้าเกิดโมริยาสึทำทีมไม่ดี อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็ว อาจจะเอาคนนี้ขัดตาทับไปก่อนเพื่อรอฮาเซงาวะกับโอนิกิ ส่วนตัวแล้วเชียร์นะ ผมเชียร์โทรุโอนิกิว่ะ ผมว่าโอนิกิเขาเหมาะ โปรไฟล์ทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ต้องรอดูเพราะโมริยาสึยังได้รับโอกาสอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดยังพลาดอีก จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในอนาคตนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยน เข้ามาพูดคุยกันได้ใน Channel ต้องซุยนะครับ ที่สำคัญฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วย แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm แล้วก็ตอนนี้เกรเน่เขามีสินค้าใหม่มาแนะนำมากมายโดยเฉพาะช่วงวาเลนไทน์นะครับ คุณผู้ชมไปติดตามสินค้าของเกรเน่ที่มีหลากหลายอย่างมากได้ที่เพจเกรเน่นะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ